เจอกันอีกเช่นเคยครับยามเย็น ซ้ำหมายเดิมครับ สงสัยตัวหลุด ตามลองตามให้ได้ตัวที่หลุดเนี่ย ไม่รู้ว่ามีใครมาซ้ำผมไปหรือยัง ผมก็ไม่ก็เว้นไปสองสามวันแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นดูกันว่ามีใครตัดหน้าไปยัง โอ้ เวฟโอ้โหหญ้าเขียวดีจังเลยนะครับฝนตก ตรงนี้เราจะไม่วางเลยนะครับน่าจะไม่ใช่รอยหนู น่าจะรอยตัวอะไร นี่แหละครับตามตรงตรงนี้นะครับซ้ำเหมือนเดิมนะครับ วนไป แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวจะวาง ในสระนี้ครับทางบนมันก็จะเป็นทางนะครับนี่ครับทางที่เดิน แต่ทางด้านในน่าจะไม่มีเท่าไหร่ ไปเรื่อยๆครับ ติดตามครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูเป็นบางหลังนะครับ ตรงนี้ที่เราได้ไปคลิปที่แล้วนะครับตัวแรก แต่เราจะดักข้างๆกันเลยนี่ครับ เราจะซ้ำอีกทีนึงตรงนี้ครับห่างจากตรงนู้นหน่อย นี่นะครับป้าย จะถ่ายให้ดูเป็นบางหลังนะครับเพราะบางทีก็ดักเพลินจะถ่ายทุกหลังก็มันคลิปจะยาวครับ เดี๋ยวรีวิวเป็นบางหลังดีกว่า <laughs> คลิปที่แล้วรีวิวก็ไม่ติดเลยที่ไม่รีวิวติดครับ ติดตามครับ นี่ก็อีกไม้นะครับ แหวกวางนะครับเห็นเตียนๆเนี่ยผมเอามือแหวกเอานะครับไม่มีรอยหรอก เดี๋ยวจะแหวกวางครับยังไม่ได้กินกลับเลยเนี่ย นี่ สองหลังแล้วที่รีวิว ดูสิถ้ามีตัวมันจะเข้าไหมกับเหยื่อสุดนี้ ติดตามมันครับ ครับหลังนี้ก็ซ้ำที่เดิมนะครับที่ที่ได้ตัวเมื่อคลิปที่แล้ว นี่นะครับคลิปที่แล้วข้าวโพดกระเด็นมาอยู่ตรงนี้ แล้วหนูมันก็มาอยู่ตรงหินเนี่ย นี่ครับหนูมันอยู่ตรงนี้นะครับ ซ้ำนะครับจะจะเนี่ยเดี๋ยวดูที่ว่าหนูครัวมันจะมีตัวเดียวหรือไง หรือจะมีหลายตัวติดตามครับ เรียบร้อยครับ หมดแล้วที่ลง นี่ครับหลังสุดท้าย หลังสุดท้าย กับยังเหลือเลยนะครับตักยังไม่หมดเลย หมดที่ดักแล้ว ในนี้สวยนะครับแต่ไม่มีรอย ถ้าหนูจะกินจะติดวิ่งอยู่ข้างบน เอาไว้เจอกันตอนยามไม่ดีกว่าครับ ฝากติดตามครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ มาเก็บกับดักกันเช่นเคยครับ มาลุ้นกันดิ ไปสองสามวันเราก็ซ้ำที่เดิม จะมีตัวไหม ไม่มีใครมาเลาะก่อนเรานะช่วงเราไม่มายังไม่แจ้งดีนะครับ โอ้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปลุยกันเลย ขออภัยด้วยนะครับลมแรงมากๆเลย ดูไปดูหลังแรกกันเลยอยู่ตรงไหนเอ้ย หลังแรก นี่เจอแล้ว ป้ายขาวๆนะครับ ที่รีวิวไว้โอ้ยเงียบครับ อุ้ยหนูซิ่งกินหมดเลย ไม่มานะครับ เออ มันไม่มา ดูหลังต่อไปเลยครับ ดูที่หลังที่รีวิวจะมีผลงานไหม นี่บ่อปลาเอื้ออาทร หิวเมื่อไหร่ก็มา โอ้โอ้จะตกครับลื่น ลื่นลื่นลื่น ตรงนี้วางไว้สองหลังติดกันนะครับ ตรงนี้หลังนึง อ่าโดนนะครับ โอ้ขนแดงปัดเลย ไหนเดี๋ยว เดี๋ยวเชือกออกมาดูสิ เดี๋ยวเชือกออกมาดูสิ อืม ใสสวยนะครับ เป็นพวกครัวพวกเล็กอะไรเนี่ยนะครับ หรือที่ เอฟ ซี เรียกกันหนูครัวหนูครัว หรือเรียกอย่างว่าพุกเล็กครับดูตีนมันนะครับตีนเล็กๆหน่อย ถือว่าโตเต็มวัยนะครับขนออกจะแดงๆ ครับถุง หลังนี้เราไม่ได้รีวิวนะครับเมื่อวาน แต่เรารีวิวหลังนี้ ที่มีผลงานไหม ลั่นครับ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวดูสิ ลั่นเองมั้งก็ไม่รู้ครับลมแรง กระดาษก็ปลิวหายแล้ว กระดาษปลิวไปนู่น เดี๋ยวไปดูอีกหลังนึง โอ้ยลมแรงกระดาษปลิวมาเลยผมเสียบ ไอ้ปลายหญ้าปลายไม้ไว้เฉย มันมีกระดาษนะหลังนี้ติดหลังนี้ติด อุ้ยไซส์เดียวกันเลยครับผู้ชม เห็นไหมครับ อันนี้แจมขี้ใต้ด้วย ข้าวโพดต้องเก็บ อืมรุ่นเดียวกันเลย ตัวเดียวกันแน่ๆเลยนะ อืมสวยงามครับสวยงาม แสดงว่ามีเรื่อยๆนะเนี่ย เอาไปเลยครับ นี่ก็ใกล้จะเจ็ดโมงแล้วนะครับตะวันยังไม่เห็นโผล่เลย ภูเขาบัง นี่เลยครับอยู่เกาะนี้นะครับหลังนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็หมายแวกวางนี่แหละแต่มีหนูมากินเหยื่อ เออ มันคือหนูอะไร คือหนูซิงใช่ไหม จับก็ใส่ไว้หมิ่นไม่ดีดนะครับ เห็นไหม กลับอ่อนเนี่ยใส่หนูซิง หลังต่อไปแล้วครับ หลังต่อไปก็จะเป็นหลังที่รีวิวนะครับ รีวิวว่าที่ว่าคลิปที่แล้วมันหลุด คลิปนี้วางซ้ำ ไม่แน่ใจว่ารีวิวไปปะอันนี้อ๋อรีวิวหลังที่ติดครับ หลังนี้ คลิปที่แล้วมันหลุดไปนะครับ คลิปนี้เงียบกริบเลย มิสซี มันไม่มาแล้ว นี่นะครับหลังต่อไปนี่แหละหลังที่รีวิวจำได้ คลิปที่แล้วได้ตัวด้วยคลิปนี้จะเป็นไง จะเหี้ยวไหม เหี้ยวไม่เหี้ยว กิ่งไม้ อ้าว ได้เฉยเลย แต่ทำไมไซส์เล็กกว่าวันนั้น วันนั้นไซส์สวยกว่านี้ โอ้ดูหนูหนูใส่ออกมาจากรูนึงครับ ผมว่างไว้ตรงนี้นะครับ น่าจะใช่เลยออกมาจากรู ไซส์เล็กไปหน่อยว้า มดนี่มันเยอะจริงๆ <coughs> เล่นเหยื่ออ่อยไม่ได้ครับแถวบ้านผม เล่นเหยื่ออ่อยแล้วก็มดอ้วนนะ อ่า เหลืออีก หนึ่งหลัง ท้าย มีผลงานไหม มีผลงานไหมไม่ได้ติดธงไว้ด้วย หนูซิ่งเอาไปกินอีกแล้ว เหมือนเดิมโอโจ้ด้วย ไม่มีเว้ย มันไปทางไหนหมด ทุกปีได้ตัวนะครับ ที่วางริมๆอย่างเงี้ย ปีนี้เงียบเดี๋ยววางก็ไม่มี นี่ครับใส่เป็นมินด้วย โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานกัน ด้านทางบนเลยครับ ขอปีนป่ายกันก่อน สรุปผลงานนะครับได้สามแต้มครับ ซ้ำใหม่เดิมก็ยังได้เหมือนเดิมครับ แต่เราแค่เพิ่มพื้นที่ดักไปอีกหน่อยหนึ่ง สองสามหลัง นี่ตะพุกเล็กนะครับพุกเล็กหรือพุกครัวนี่นะครับ ตีนจะเล็กๆนะ นี่เหมือนหนูตีนต่ำ ใสสวยนะครับเท่ากันหมดเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ฝาก ไว้เท่านี้นะครับ ฝากติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่ด้วยครับเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเขา คลิปนี้ขอฝากขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปครับสวัสดีครับ